จักรวาลกำลังส่งสัญญาณใดมาให้คุณนะคะ จากไพ่นี้ ว้าว blessing นะคะ ขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง เชื่อว่ามันมีเรื่องเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ พลังงานนี้ เดี๋ยวนะ อิทธิพลของ นี่แหละ อิทธิพลของคลิปนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วง timing ของ สามสัปดาห์ สามเดือน วันที่สาม อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็น message นะคะ ว่าคุณได้รับการ support ทั้งจากนางฟ้าด้วย แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่างเช่น ความหมายของการใบนี้นะคะ พรที่แฝงมา เหมือนพรที่คุณกำลังได้รับนะคะ จากเบื้องบนตอนนี้ อย่างเช่น คุณเก่งเรื่องการเก็บมะนาวมาทำน้ำมะนาว ความเชื่อมันเป็นแบบ ความเชื่อมัน ความเชื่อที่มั่นคงของคุณน่ะ คุณที่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดี แล้วก็ ในช่วงนี้นะคะ มันจะเป็นประโยชน์กับคุณในทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณนะคะ จะทำอะไรอยู่ก็ตาม ผลลัพธ์มันจะดี คุณตระหนักดีว่า แม้แต่สิ่งที่ท้าทายก็ยังมีปัญหา และโอกาส เอ้ย เอาใหม่ แม้แต่สิ่งที่ท้าทาย ก็ยังมีแบบสติปัญญาและก็โอกาสในการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนคุณ คุณจะมองหาความเป็นไปได้อื่นๆนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อ เมื่อพระเจ้าได้เปิดประตู นะคะ หรือว่าปิดประตู พระเจ้าก็จะเหมือนให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนคุณนะคะ จะได้รับการเปิดหน้าต่าง บานหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นให้มากที่สุด มันคุณจะได้รับโอกาสนะคะ จากเบื้องบนนะคะ ที่เปิดประตูบางอย่างให้คุณ แล้วคุณจะได้ใช้ ได้ใช้ช่วงเวลาเนี้ย นะ เกิดประโยชน์มากที่สุด มันมีพรบางอย่างที่แฝงมา นี่เรามาดูกันว่ามันคืออะไร อืม ขอไพ่เสริมนะ มาดูว่ามันเรื่องอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่ในประ ในประตูบานนั้นของคุณนะ มีเรื่องอะไรคะที่เซอร์ไพรส์ อิสรภาพ อิสรภาพค่ะ หนึ่ง คุณจะเป็นอิสระโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เย่ อิสรภาพทางการเงิน การรอคอยที่เนิ่นนานแสนนาน หลายคนน่าจะปลดหนี้ได้นะ หรือว่าการเงินดีขึ้นมากๆนะคะ มันเหนื่อยแหละ ทำงานไม่มีอิสระเหนื่อยนะคะ บางคนกดดัน บางคนจะต้องปรับตัวถูกจำกัดทุกอย่าง แต่มันถึงเวลาที่คุณจะแบบปลดแอกนะคะ มาสิ้นสุดการรอคอย โดยเฉพาะว้าว เก้าเหรียญ ดังนั้นพรที่แบบคุณกำลังจะได้เซอร์ไพรส์คือการเงินอิสรภาพทางการเงินค่ะ นี่คือแบบความแบบเป็นไปได้ในเรื่องของเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามเดือนนี้ เย้ The Empress เห็นไหม ความสะดวกสบาย ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คนที่เห็นคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ฝากกดถูกใจที่หน้าเพจด้วยนะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ขอให้พรนี้นะคะ หล่นลงให้คุณได้รับความแบบเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เป็นอิสรภาพทางการเงินปลดหนี้ได้ แล้วก็มีแต่แบบเงินเงินเงินเข้ามานะคะ เก้าเหรียญคือแบบความร่ำรวยความแบบสะดวกสบายเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือพรที่คุณได้รับมันจะเซอร์ไพรส์มากๆเลย ขอให้โชคดีนะคะ love love ค่ะ